CAT สามหนึ่งสอง D สอง นะครับคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งสีสันสวยงาม ก่อนจะสีสันสวยงามขนาดนี้นะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยววันนี้มารีวิวกันนะครับคันนี้นะครับเข้ามาเรียกว่าเป็น reman ก็ว่าได้ rebuild ก็ได้นะครับเพราะทำหลายระบบมาก ระบบแรกก็คือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นี้ทำไม่เยอะนะครับไม่ได้ยกเครื่องลงมา มีแค่ระบบเชื้อเพลิงที่เปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงไปใหม่หนึ่งลูกแล้วก็หัวฉีดนี้เอาไปเช็คนะครับมีล้างหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนกรองนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเรามาดูปั๊มไฮดรอลิกหน่อยนะครับระบบไฮดรอลิกนี่ก็ถือว่าทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือเกือบทั้งคันเลยนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกเราทำใหม่นะครับปั๊มไฮดรอลิกเราเปลี่ยน O-ring ชุดซ่อมนะครับไอ้คำว่าทำใหม่เนี่ยเฉพาะแก้ไขเรื่องรั่วซึมเฉยๆนะครับส่วนอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆภายในยังอยู่ในสภาพใช้ได้อยู่นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนเราเปลี่ยนเฉพาะซีล O-ring ชุดซ่อมให้มันหายรั่วนะครับมีปั๊มไฮดรอลิกนะครับแล้วก็มี main control valve นะครับมอเตอร์สวิงซีลสวิงจอยนะครับที่เปลี่ยนแล้วก็ซีลกระบอกทั้งสี่กระบอกนะครับก็เปลี่ยนซีลใหม่หมดรวมถึงนะครับสายไฮดรอลิกนะครับที่ชำรุดเสียหายก็เปลี่ยนไปประมาณเกือบ ยี่สิบ เส้น น้ำมันไฮดรอลิกและกรองทั้งหมดนะครับเปลี่ยนใหม่ใช้กรองแท้และน้ำมันแท้ด้วยนะครับโอเคนั่นคือทั้งหมดนะครับในส่วนของระบบไฮดรอลิกนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเปลี่ยนซีลโอริงชุดซ่อมนะครับไม่ได้มีการซ่อมใหญ่เปลี่ยนชิ้นส่วนภายในปั๊มหรือภายในมอเตอร์นะครับระบบช่วงล่างนะครับก็เปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ เฟืองเอวใหม่นะฮะโซ่ใหม่นะสียังอยู่สีเหลืองๆนะครับรถไปลองมานะมันก็จะเปื้อนดินนิดหน่อยนะครับโซ่ใหม่ซีเร่งแท็กก็เปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับตรึงโซ่นะครับในส่วนของช่วงล่างกับเอวก็มีแค่นี้นะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ทำไปเยอะเหมือนกันก็คือชุด boom arm บุ้งกี่นี้นะครับก็จะเปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักใหม่เลยก็คือจะมีความแน่นทุกจุดให้เหมือนรถใหม่นะครับเพราะท่านเจ้าของนั้นก็สั่งมาว่าอยากให้เอาไปพร้อมใช้งานเป็นเหมือนรถใหม่เลยก็รับประกันนะครับว่าใหม่เฉพาะส่วนที่ทำเนี่ยใหม่แน่นอนนะครับก็ทำให้แน่นนะครับทำให้แห้งไม่รั่วรวมถึงนะครับเพิ่มเติมเรื่องการทำสีใหม่ด้วยนะครับเราได้ทำสีนะครับใช้สีอิมพีเรียลแท้เลยเบอร์เดียวกับเบอร์แท้นะครับก็จะเห็นว่ามันสีสันใกล้เคียงกับของที่ออกจากโรงงานเลยนะครับก็จะสีสวยประมาณนี้นะครับเมื่อทำระบบทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนแล้วนะครับต้องมีการจะทดสอบแล้วก็วัดค่านะครับก่อนที่จะสามารถส่งรอบรถได้คือหนึ่งเรื่องของรอบเครื่องยนต์นะครับตั้งแต่ลูกบิดเร่งเดินเบานะครับบิดไป step หนึ่งถึงสิบเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามที่ค่ากำหนดที่อยู่ในกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับเร่งหนึ่งถึงเร่งสิบเร่งสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ก็คือต้องได้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับว่ารอบตรงหรือไม่นะครับสองก็คือเรื่องของแรงดันที่ระบบไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวเราดูหน้าจอได้เลยนะครับว่าแรงดันตรงตามสเปคหรือไม่นะครับสามก็คือเรื่องของการตั้งความเร็วของรถนะครับการตั้ง flow ของปั๊มไฮดรอลิกที่ส่งออกไปให้สัมพันธ์กับเครื่องยนต์ก็คือรถเร็วที่สุดเท่าที่เครื่องยนต์มีกำลังให้นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองกันแล้วก็เราจะมาดูว่าความเร็วนั้นเนี่ยมันเป็นความเร็วที่มันปกติอยู่ตรงตามสเปคที่โรงงานกำหนดไหมมันจะมีตารางด้วยเดี๋ยวเราตารางมาเปรียบเทียบกับความเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองอ่ะ นี่คือข้อมูลนะครับ การดูคือดูเรื่องของรอบก่อนนะครับ รอบเดินเบาประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ รอบเร่งสุดก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตามสเปคนะครับ ส่วน step เร่งขึ้นไป สอง สาม สี่ ห้า หก เนี่ย มันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นทุก step นะ โอเค รอบถูกต้องนะครับ ต่อไปก็ดู full load เลยว่า ตอนที่เร่งสิบเนี่ย full load คือเอา arm ออกเนี่ยรอบเร่งสุดนะครับ ก็จะลงมาประมาณ สองร้อย รอบก็เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายๆนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นี่ถือว่าถึงสเปคนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องของ pressure หน่อยนะ เดี๋ยววัด pressure ให้นะครับ เอาปุ้งกี่ก่อนนี่ปุ้งกี่หงายนะครับ สเปค สามหมื่นห้าพัน นะครับวัดได้ สามหมื่นหกพัน ถือว่าเราเผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับ ปุ้งกี่เข้านะครับ สามหมื่นห้าพัน เท่ากันนะครับ arm ออกครับ สเปคอยู่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ขึ้นมา สามหมื่นสามพัน ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ arm ออกนี่ arm ออกครับ arm เข้าบ้าง arm เข้าได้ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ยกสุดนะครับ โอเคนะครับ สามหมื่นห้าพัน ตัวเดินนะครับ เดินขวาปั๊มลูกหนึ่งนะครับ ขึ้น สามหมื่นห้าพัน เช่นกันนะครับ เดินซ้ายนะครับ ปั๊มลูกสองเหลือ สามหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือแรงดันทั้งหมดครบถ้วนนะครับ ตามสเปคเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองความเร็วกันนะครับ